ครับเมื่อผมเขียนเป็นหลังคาเสร็จนะ ผมก็จะเริ่มที่ การเขียนด้วยโครงสร้างของหลังคาเลยเพราะว่า จะไปมีผลรูปตัดก่อนตัดผมก็จะเขียน ชุดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง copy แผ่นตัวนี้ออกมาก่อน ทีนี้ผม copy ไปที่ร้อยนะ ผมใช้ตัวเลขกำกับเสมอเพราะว่า เวลามีการ ดึงเส้นดึงอะไรเนี่ยเรา copy มาที่ร้อยมันก็มาตรงตำแหน่งเราไม่ต้องกลับมาย้ำหรือว่า มามาคอย move คอยอะไรจัดเนี่ยครับมันเสียเวลา ใช้ตัวเลขกำกับไปเลยนะครับ ครับอ่า ทีนี้ผมก็จะเริ่มเขียน ตะเข้สันตะเข้รางนะครับก็คือ เราจะเน้นที่ งานจริงครับเราเน้นที่งานจริงเนาะ ก็คือมันจะเป็นเหล็กเหล็กประกบนั่นในที่นี้ต้อง อาศัยในเรื่องของประสบการณ์นิดนึงนะครับในการ ทำงานเกี่ยวกับ การเขียนแบบหลังคายังไง ต้องมีประสบการณ์เรื่องการดูการ การทำงานมาก่อนจะได้มองภาพออก ถ้าเกิดใครไม่มีประสบการณ์เนี่ยก็ จะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับยากครับ ให้เรามองภาพออกอย่างเดียวยิ่ง ยิ่งกลายเป็น สาม ดี ก็จะยิ่งช่วยเราได้เยอะนะครับ เหล็กประกบคือเส้นปะนี่ก็คือ ตอนเหล็กช่วงที่มันประกบกันก็จะไม่ปรากฏเส้น ก็จะประกบเป็นเส้นปะ เหล็ก ซี ประกบกับตะเข้สัน ก็ไล่เขียนไปให้จบก่อนครับ จะเห็นว่าการพาดเหล็กอะไรเป็นเหล็กนี่ก็จะ เหมือนงานจริงนะครับ ส่วนตะเข้รางนี่ก็ ห่างกันประมาณสิบเซนเนาะจะได้วาง แผ่นรางน้ำไว้ได้นะครับ อันนี้ที่เป็นเส้น center ผมก็ยังจะคงไว้นะครับ เพราะว่าต้องได้ใช้ ก็ประมาณสิบเซนนะครับ ช่วงห่าง ลืมเปลี่ยน layer นิดนึง ทำ hotkey ไว้นะครับผมจะกด N ผมจิ้มที่ layer ที่ต้องการให้เป็น layer ปัจจุบันเห็นไหมครับตรงนี้ ครับ แต่ถ้าใครไม่มี hotkey ก็เนี่ยครับใช้ตัวนี้ แล้วก็จิ้มไปที่ layer ที่ จะให้เขาเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าถ้าผมจิ้มเป็นเส้นนะเห็นไหมครับ คือจิ้มไปปุ๊บมันก็จะเป็น layer ปัจจุบันที่ใช้งานครับ การเขียนยิ่งเน้นงานจริงมากเท่าไหร่ก็ ยิ่งทำให้เรา ให้แบบเราดูดีในสายตาของ ผู้รับเหมาหรือช่างครับ คงอาจจะนานนิดนึงนะ เพราะว่ารายละเอียดเยอะเหมือนกัน
เอาไว้นั่นมาไหม
อะไร
ไอ ที เอ็ม
เอามา
เอาไว้ทำอะไร
เก็บไว้ใช้เอง
ไม่คุยกับเขาจะเลยขโมยเงิน
เสียงหมูไม่เสียงหมู เสียงแมวเสียงไก่ครับต้องไปฟัง นี่เสียงหมาของเธอครับหมาเลี้ยงหมาไว้ เนื่องจากเร่งไปหน่อยนะก็มีเลยบ้างมีอะไรบ้าง แล้วก็เจอ โปรแกรมตัวชี้เมาส์นี่ก็ ทำให้ วายน่าดูเหมือนกัน จิ้มผิดจิ้มถูกมั้งครับ Mesh Property นะครับ เอ็ม เอ ครับเป็น default ของโปรแกรมอยู่แล้ว ใช้ได้เลย โอ้ผมจะตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้าลองมานั่งคิดนี่ ใช้เวลาเยอะแน่นอน ตัวนี้อาจจะวิ่งมาสุดนี่แล้วก็ จะได้เอาไอ้ ตะเข้รางตรงนี้มาพาดได้นะครับแต่ผมจะยังไม่เขียนแล้วกันเนาะเสียเวลา เขียนไปก็ต้องคิดไปครับมัน ไม่คิดก็ไม่ถูกใช่ไหมครับ ขนาดคิดยังผิดเลย จิ้มผิดเลยครับ นี่เขียนแบบถูกต้องคนคิดราคาก็จะถูกนะ เพราะถ้าเกิดคนคิดราคาที่ไม่มีประสบการณ์แล้ว มาคิดงานแบบที่ผิดๆเนี่ยนะครับจะหลุดเยอะ เพราะนั้นเขียนแบบมีผลกับคนคิดราคาแต่ถ้าคนคิดราคาเนี่ยเป็นวิศวกรนะครับ แต่ก็ต้องมีเป็นวิศวกรที่มีความคิดหน่อยนะครับ คือต้องมีประสบการณ์นั่นแหละครับ วิศวกรนี่ก็ไว้ใจไม่ได้สักทุกคนนะ ต้องแล้วแต่โดยต้องดูด้วยครับ เราจะจ้างทำอะไรนะครับ เมื่อนี้พลาด นี่ก็ควรจะพลาดแต่ผมยังไม่คิดแล้วกัน ก็ต้องใช้เวลาคิดหน่อย นะครับอ่าตะเข้สันเรียบร้อยตะเข้ราง อ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จต่อไปเราจะมาใส่ ใส่ชั้นทันนะครับแล้วก็ใส่แปรเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไฟล์ใหญ่นะครับ